โน้ตนั่นว่างอ่ะ
ขอโทษเอิ้นเลาล่ะบ่หั่น
นะ
เมื่อเรานอนลืมตื่น
ไกลวะ ฮะ
ไกลเติบอยู่นั่นแหล้ว
เห็นมาบอก
ไปโทรศัพท์เจ้าโทรแหม
โทรแล้วโทรแล้วก็ว่างแล้วว่าฮอดทางเลย บ่ายโมง
เจ้าโทรหาเลาแล้วแม่นบ่
ไกลเพราะ ฝากโรงพยาบาลอยู่
บ่ ส่ำเรือนหมู่เจ้า มาเรือนพ่อใหญ่ตา
โอ้ยไกลทำบ้านบ้านเที่ยง
พ่อใหญ่ตาอั่น
ทางออก
พ่อใหญ่ตายายจ่อยนี่แหม คุ้มหมู่สี่
เออบ่ไกลหรอก
ล่ะส่ำนั้น คันบ่ว่าไกลกว่านั้น
เอาคุยเลี้ยงเนาะเลี้ยงก็ยังเห็นมีลูกหลานเลี้ยงหลานแล้วหรอก
ลูกอีส้ม
อยู่นั่นกูเจ้าฮะ
บ่ ยามใดเขาบ่อยู่เราก็ได้ไปเลี้ยงเขา
บอก อืม มาแต่ที่ตัวนี้เหมือนนี่ มันอยู่นี่โดนบ่
ปีหนึ่ง
มีมึงไงล่ะ
ข้อยบอกเขาอยู่ เจ้าไปลำบากเลาเฮ็ดอิหยังนั่นศูนย์เขาอะ
เออ แล้วก็สิบอกแล้วอ่ะ
นั่นศูนย์เขาอยู่ฟากทางเลาว่าโอ๊ยบ่ ซื้อนำอีเตี้ยมันจั่งสะดวกเรียกว่า
แต่มีซื้อของไปซื้อเลย รหัสเจ้าของก็มีแหม
จั่งใดไปเกี่ยวกันเขามาเจ้าโพใส่ไก่แหน่ล่ะไค
ก็อยากเปิดมาเบิ่งสดเลย เออเนาะ ช่วงนี้เฮ็ดเวียกกันเนาะตัดอ้อยเอียงกันเนาะ
ตัดอ้อย
อ้อยเฮ็ดหยังกัน เรียกว่ามามันเสาร์นี้
อืม
ก็ดีว่าเขาไปมาเฮ็ดอันเขาให้เลยมาก
25 บาท
เขาว่าไกลอ่ะย่างกว่านี้ที่แยก
เข้าไปหั้นย่างเลาะไปหั้น ส่ำ
ข้าวเลยเหรอ
เรือนหมู่ข้อยไปวัดใต้นั่นล่ะ
เออ
ความไกล
เศร้าบ่ ฮะเศร้าบ่
ยังก่อน เก่าตัว
พ่อเรียนเลย
4,500
ฮะ
4,500
ที่ข้าง แต่พ่อได้ไปนี่คนมา
บอกตู้ไปบรรณาคาเบิ่ง บอกให้บรรณาคาเบิ่งเด้อ
โอ้น้ำไหล นี่ไปป้าเหมือนกัน
ไลฟ์สดอยู่ได้ยัง
นี่เขา
ไปมื้อนี้บ่
ก็ไป น้องตั้งลูกพายลูกสาวเป็น
เอาแล้วเป็นหยังตาย
คน ว่าเขาป่วยเป็นมะเร็งเป็นมะเร็งแล้วเดี๋ยวเขาหมดตัวเองเนาะ
เมื่อสิฮู้คันบ่ไปตรวจมะเร็ง
เนาะมันเป็นอยู่
กับคันคนบ่สังเกตเจ้าของคักๆเองเมียข่อยเป็นมะเร็งปอด
อืม เออ
รักษาอยู่ 4-5 เดือนอยู่โรงพยาบาลโพนทอง
เออ
เขาบอกว่าเป็นมะเร็งปอด เขาว่าเป็นวัณโรค ยายังรักษามันก็บ่เซา
อืม นี่นี่นี่
รักษาบ่เซาจนบ่มียารักษาจังตรวจหาโรคใหม่
นี่ นี่นี่ก็ หูข้าวเดียวหูแบบถึงข้าวเดียวนะ คือยังมีโก้เนี่ยปั๊มน้ำมันอยู่เพิ่มเนาะ ว่าต้องเสีย มันติดปุ๊บปั๊บแล้วมีโก้ไหลเขาลงมา
แม่ข่อยเราส่งสัญญาณมาเป็น2 ปีแล้วที่ข่อยเบิ่งมันพอ
อืม
เฒ่าอันนี้คือกำคือดำคือเป็นผิวแห้งๆแนวนี้วะ
อืมเออ
ซึ่งเฮาเป็นลูกเฮาเห็น เคยเห็นมันบ่เป็นผิวแบบนั้น
แต่ว่ามันกับปวดหัวปวดไงโรคมันซับซ้อนนี่อย่างนี้
เราก็เว้าเที่ยวเว้า แม่เมีย
อืมมันติดเมื่อยเลย
มันมะเร็งปอดเนาะ เจ้าเมียเจ้าคือบ่ส่วนนี่ชาติพาไปตรวจมันก็เบิกได้วัน คือบ่ส่วนเขาพาไปจะเข้าวันเราก็บ่ปาก
อัน มันมาบอกไปไม่รู้
เราก็ปล่อยเจ้าของไว้เป็น2 ปี
อืมมันลูกล่างอะเนาะ
ที่ข่อยเห็นเราจ่อยเราดำแล้วก็ดังมันแห้งๆคือยังคนหันใจยาก คือคนใจสิขาดมันดังเปิดให้แม่ขึ้น ข่อยเห็นเป็นแนวลักษณะนั้นอยู่2 ปี แล้วข่อยก็บ่ได้เว้ากับอ้ายกับน้อง
อืม
ยามเมียบ้านก็ยายที่นี่ที่เห็นเล่ากันคิดตั้งแต่ว่าเฒ่านี่คือเป็นทรงแนวนี้กับคิดอีกแง่หนึ่งว่า เราเฒ่าเราอายุหลายก็เลยเป็นไปตามสังขาร
ตามไว้ที่ว่าเนาะ
ที่ไหนได้ ที่ไหนได้แม่เจ้าของป่วยเป็นมะเร็ง คันนั้นได้เห็นตะพุ่นว่าฮู้ว่าแม่เจ้าของผิดปกติส่วนเราไปโรงพยาบาลไปหาตรวจ มันก็อาจสิรักษาได้
แม่นช่วงใหม่ๆเนาะ มันยืดเยื้อมัน
อันนี้มันจนปอดเบิดล่ะ
เอาอันเห็นบ่อันพ่อข่อย เราก็ว่าสิมีเมื่อยพอเมื่อกี้ไปเฮ็ดผ่าต่อมลูกหมากมา บาดนี้ตรวจอยู่มันบ่ได้ตรวจหม้องจุดนั่นแม่นบ่ บาดนี้เราก็ เราป่วยว่าเป็นเมื่อยๆเป็น เพลียๆเป็นเดี๋ยวไข้เดี๋ยวหนาวแหมมันมาเป็นได้พัก
ธรรมดา ธรรมดาวัณโรคเขาว่า คันเข้าห้องฆ่าเชื้อใช้ยาฆ่าเชื้อบ่เกิน15มื้อมันสิรู้ผล รักษาบ่เกินนี้ แต่ว่ารักษาเราอยู่4-5 เดือน หมอยังเปลี่ยนวิธีการวิเคราะห์โรค
โอ้ หมอก็ เที่ยหมอก็บ่ หมอก็ หมอก็เป็นโรคคือกัน หลาย
ตายหลังสงกรานต์ปีกาย
บ่แม่น
บัดเราฮะ
บ่แม่นไล่เลี่ยกันครับพ่อ
คนอยู่นู่นตายช่วงไหน
เรียนกัน เดือนหนึ่ง กันยาที่ 10
กันยา แม่ไปตายก่อนอยู่
เออแม่นเออแม่นเอาตายที่หลัง
หลังสงกรานต์เนี่ยอาทิตย์หนึ่งว่าเราตาย
เออ เอากันยาหรือช่วงกำลังเข้า
โอ้พญานุ่นก็ไปละที
เออ มะเร็งมะเร็งคออันมะเร็งท่อน้ำดี มันสิลุกลามไปหาตับท่อน้ำดีมันเป็นคักมันเป็นระยะสุดท้ายเลยหมอว่า
แต่ว่าสาเหตุของแม่ข่อยข่อยคิดว่า เราอยู่ใกล้โรงงาน กับพากัน เฮ็ดนาจ้างเขาไปฉีดยาฆ่าหญ้า
อืม
บาดนี้ว่าหญ้านั่นเปียนั่นยุบไปลกหญ้าซอยยา
เออแม่นอยู่ดอกเขา
ลงลุยเลยน้ำยา <coughs> ตามที่เมียบ้านไปเห็นเพิ่น
โอ้ยเขาของแม่
เขาฉีดยามื้อวานว่าหญ้าบ่เหี่ยวบ่เหลียง
อืม
ยังเขียวๆยังดีๆอยู่อันหั่งเที่ยได้3มื้อ ว่าหญ้ามันยังดีๆอยู่ ลงไปลกหญ้าซอยยาบาดนี้ ไปพ้อนี่เที่ยวว่าให้อยู่ มันบ่ตายทันทีคือหมู่เฮากินยาตายเด้มัน
แม่นสะสมเนาะ
การถูกสารพิษที่มันเจือจางแล้วมันตายพรทรงมัน บัดสุดท้ายมันสิกลายเป็นมะเร็งมัน
แม่น
ก็บ่พากันปาก
มันบ่บอกให้มันไปฉีดยากลางดง
หมู่เจ้าบ่ออกฮ้อนแขนออกฮ้อนขาติยามหมู่เจ้าลงไปลกมันออกฮ้อนอยู่ <laughs>
เขายังโหโตอยู่
แต่หังบ่ย้าน บ่พากันบ่ย้าน สิคิดว่า มันต้อง ล้มทวนลงซักบุบๆก็ยังเฮากินยาตายจังสิพากันย้าน ผมซื้อบ่เป็นครับ
ลองซื้อเบิ่งนะคะเลข Roi Et เลขงามค่ะ
เด็ก Roi Et เด็กงามติ แม่นบ่ล่ะ
แม่นปีนี้10บ่ทันออกเลย1001ค่ะ
3ใบ
แม่น
จักบาทครับ
คู่หนึ่งหนูให้700หนูลดให้ ไปกลับเนี่ย เปลี่ยนขาย800
คู่หนึ่งแนวไหนคู่หนึ่งอันนี้กับอันนี้
อัน แมนสองชุด700
โอ้ยข่อยบ่แม่นนักซื้อเลขปานนั้นข่อยสิซื้อซอยเจ้าซื่อๆเด้
ชุดเดียว350ค่ะ
เอาใบเดียวนี่จักบาทเอาอัน
ขายเป็นนั่นสุดนะคะ
เอาห่อนี่
แมนหัวนี่350
350
ค่ะ
เมียข่อยสิบ่ไล่ข่อยหนีบ่
18 ล้านก็คือสิบ่หนีดอกค่ะ
หึ ให้อยู่แล้วของมันถือ
บ่กลับนำ
แต่ข่อยบ่มักนะเลข Roi Et
101 7แย่นะ
นะ675 101
งาม
429 816 300ข่อยซื้อซอยไป 429 816 675 01ได้บ้าน300
อันหนูรับมาก็เกิน300แล้วหนูก็ลดให้แล้วหนูขาย400หนูลดให้ฮอด 350ลดมาฮอดครึ่งทางบ่คักแล้ว
บ่ได้ซอยกันดอก ไปให้เขาเจ้าซุ่มเขาเจ้านักซื้อซะ
ซื้อซอยโลดค่ะนี่350ได้สามใบเด้อค่ะ
ผมมันคนบ่มีโชคมีลาภแต่ว่าผมอยากเสี่ยงเบิ่งซื่อ
เสี่ยงเบิ่งซอยหนูแหน่
บ่เคยเกิดมาบ่เคยถูกเลขจักเที่ย
350ลองเบิ่งจักเที่ยนะคะ
บ่ทันได้เอาดอก ขายของได้เงินจักบาทสิมาซื้อเลขก็ถือเขาไล่หนีเท่านั้นแหล้ว คิดอยากซื้ออยู่ <laughs> เพราะว่าสังเกตเบิ่งซุมเขาถือซุมเหรียญน้อยๆจั่งซี้ล่ะถือ
16ว่ะ
ฮะ
16 ลอตเตอรี่
ตัวอั่น816มักอยู่ อันตัว101เลาอั่นบอกให้ซื้อบ่มัก มักไปซั้นล่ะวะคนบ่มีโชคมีลาภ
เอาบ่มียะ เอาบ่ได้ถือจ้าผมว่าอยู่บ้านถือ
เกิดมาจนอายุ 49ปีเคยถูกเที่ยเดียว
25 นั่นแหละ
ตั้งแต่อายุ17ปี
เนาะ แต่ว่าจะอยู่มาอยู่บ้านสิ20 ปีละ อัน ถือเลขเที่ยเดียว25 บาท30 บาทเท่านั้น
เป็นคือจั่งแต่กี้ไปขอเอาอยู่เตางอยพายายทิมไปมันได้อยู่ ถูกเที่ยละ9งวดซ้อน10งวดซ้อนก็ได้เนาะก็ถูกเนาะ
แล้ว
ไปสั่นเซียมซี สั่นเซียมซีแล้วไม้ใดออกเอาไม้นั้นมาซื้อ อยู่เตางอย ตอนขายของอยู่บ้านเชียงใหม่ สมมุติว่ามื้อนี้เลขออก
ไปวะ
ไปมื้อวาน แล้วก็ซื้ออยู่พุ่นเลยเด้ ถือดู อยู่บ้านเชียงใหม่ซื้ออยู่สองสาม บนไว้ ยามเลขออกแล้ว ก็เอา ของไปวางบนยังไว้เอานั่นไปวาง
ขายอยู่บนขึ้นอยู่
ฮอด4 ทุ่ม ตี 3มาเปิด
ตี 3
บ่แม่นมาเปิดดอกตี 3นี่คือตื่น บางมื้อตี 3 ครึ่งบางมื้อก็ซั่วสิตีนคิงได้ก็ตี 4เกือบตี 4
รถผมมาหอดแล้วเหรอเนาะ
รถมาฮอดคันมันเดิน ถนนหนทางบ่มีอุบัติเหตุ รถบ่ติดก็ เริ่มเข้าตี 4ตอนนี้มีพวกหนึ่งมาตี 3ก็มีแต่ว่าคนบ่หลายคนสองสามสี่ห้าคน
อืมผมมาหอดบ่ายโมงแต่ยังมาอยู่ รถโดยสารก็ถึงนี้จาก ขณะผมออกไปนี่แล้ววัน
ออก